ขอต้อนรับเข้าสู่ราชรถมาเกยกับแจ็คพอตโตโยต้าคัมรี่ใหม่ค่ะ เรามาตามให้กำลังใจ 3 หนุ่มเพื่อนซี้ทีมนี้กัน ว่าจะพิชิตคัมรี่ไปได้หรือเปล่า ไม่รอช้าไปชมกันเลยค่ะ
3นะครับ ตอนมาเล่นคิดว่าจะถึงครึ่งทางไหมหนึ่ง
สัก3 ข้อก็ภูมิใจแล้วครับ
ก็นี่ไงถึงเวลาแล้วไง
นั่นน่ะสิ
ต่อไปก็ไม่ต้องแล้วเอ้ามาดูฟริเซอร์ฟริเซอร์ไม่ได้เลือกเลยข้างล่างบอกให้เลือกเพราะอะไรอ่ะดูเหรอคุณดูเหรอดูเปล่า
ดูครับ
จริงเปล่า
เฮ้ยดูแล้ว
แล้วรู้จักน้าต่อยเปล่า
รู้ป่าวะ
แน่นอนนะดราก้อนบอลฟริเซอร์น้าต่อยภาค ถ้าภาคได้ครึ่งทางมันเกินเป้าที่เราตั้งว่า3นะคำตอบนะครับ
เอาแล้ว
ถูกนะครับ คำตอบนะครับหนึ่ง หนึ่งเช็ดจมูกแล้วคำตอบนะครับ ในรถ
ถูก
เขาเชื่อคุณนะคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เฮ้ยโตโยต้าแคมรี่ มาแป๊บเดียวตรงนี้จะแตกอ่ะ ครั้งที่หนึ่งก็แบบจะไปอยู่แล้วอย่าถึงขั้นเปิดประตูถือกุญแจนี่เป็นเรื่องนะ
ตอนนี้ซื้อแม็กไว้รอแล้วครับ
เอาให้ได้เอาให้ได้ ประเด็นคือนะต่อยไม่ใช่รับอย่างเดียวนะไปกินข้าวด้วยนะครับฟริเซอร์ดราก้อนบอลภาคเป็นโกคูด้วยนะตัวเอกเลยมา1 2 3 4เกินเป้าที่เราตั้งไว้แล้วพอแล้วรถจะเข้าวัดแล้วรถจะเข้าวัดแล้วอ้าวต่อไป กาฟิลก็ไม่ได้เลือกมาเลยตั้งแต่แรกในรถเอาด้วยดูเหรอในรถดูเหรอ แน่นอน
เคยดูครับเคยดู
ถูกนี่มันเป็นภาระ
นั่นมันหนังวะที่ดูอะ
ความเก่งของในรถเลยนะเนี่ย
แววแวว
มาจากในรถอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
ก็เอาเขามาด้วยเนี่ยครับ
เอาเข้ามาด้วยแล้วก็เชื่อเขาอีกกาฟิลเลือกตามในรถเลยนะฮะถ้าถูกนี่5เลยนะฮะกาฟิลในรถ
ถูก
ในรถ
ถูก
ถ้าถูกนี่ยิ่งใหญ่เพราะที่มานี่ส่วนใหญ่ในรถเลยล่ะ
ถูก
แต่ถ้าผิดก็มันก็มีที่ถูกมาเยอะแล้ว ไม่เป็นไรถ้าถูกเบ่งตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆคำตอบนะครับ คำตอบนะครับหนึ่งเชื่อคนง่าย คำตอบนะครับ
อย่าง น้อยก็เพื่อนผมอะครับ
คำตอบนะครับไม่เป็นไรเชื่อเพื่อนคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โห เจ้าหนึ่ง
สุดยอดมากพี่
เลือกไว้สองนั่นเองนี่ทำตามเพื่อนหมดเลยอ่ะ5แล้วครับท่านผู้ชมกาฟิลสมัยกาฟิลมาฉายในไทยครั้งแรกปี 30 เลยนะครับ เอาละครับ1 2 3 4 5นั่นหมายความว่าจากนี้ไปจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่มาเล่นแล้วตั้งเป้าว่าถูก3ก็เก่งแล้วจะได้ยนต์โฉมโตโยต้าแคมรี่ภายในอันกว้างขวางเหมาะอย่างยิ่งสำหรับหนึ่งซึ่งจะเป็นผู้บริหารต่อไปในอนาคต
ครับ
เข้าไปนั่งแบบเบ่งได้เลยนะ ที่ข้างหลังนี่มันใหญ่โตมโหฬารมาก
อ๋อ
เป็นของหนึ่งนั่นเอง
ครับของน้าต่อยครึ่งหนึ่งแล้วกัน
อย่าพูดอย่างนั้นนะ
ครึ่งหลังให้นั่ง2 วัน
ไอ้ตกลงเป็น2 วันแล้วนะต่อย
2 วันแล้ว2 วันแล้ว
วันแรกเขาไปกินข้าววันสองนั่งเฉยๆและให้นั่งหลังตลอด
ใช่
เอาละครับ1 2 3 4 5จากนี้ไป รันมา เลือกมาด้วยนะครับแถบทองขึ้นไปว่าต้องเป็นน้าต่อยผ้านะครับถ้าถูกจะได้ยนต์โฉมภายในนะครับโตโยต้าแคมรี่จะถูกเปิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่จะได้ดูหรือไม่เอาละครับหนึ่งขยับตัวแล้วครับเริ่มเอาฝ่ามือมาถูกันแล้วครับคำตอบนะครับประตูแคมรี่จะเปิดขึ้นหรือไม่คำตอบนะครับถูกเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเรื่อยๆแคมรี่จะเปิดหรือไม่ครับคำตอบนะครับหนึ่ง เข้าไปดูให้ได้คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ มาอีกหนึ่งทีมแล้วครับเอาแล้วนะครับมาเลยหนึ่งบอกมาเลยประตูเปิด ไอ้หนึ่งต้องนั่งหลังหนึ่งต้องนั่งหลัง บรรยากาศมันโอ้โหนี่เป็นคนรถดูคนรถดิ
ใหญ่เลย
ไปดูคนรถดูคนรถ
เชิญ
ดูคนรถ หนึ่งหนุ่มพูดกับกล้องผมหน่อยหนึ่ง
แอร์เชิญครับเชิญเชิญ รถผมเองเชิญครับ
หนึ่ง พูดกับน้าต่อยหน่อยหนึ่งหนึ่ง
โอ้พี่แมทธิวไปไหนกันพี่
ไป
ไปรับแล้วต่อย
พี่แมทธิวรู้จักบ้านน้าต่อยป่ะครับ
นี่ นี่คือกล้องมือกับกล้องน้าต่อยน้าต่อยนู่นกล้อง
โอ้ยแล้วต่อยแล้วต่อย
น้าต่อยผมถามจริงว่าอีก2 ข้อนี่มันยังไง ชัวร์เปล่าชัวร์จะได้รีบไปรับเลย
เลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไร
กระพงน้ำปลาแล้วกันครับ
โอ้โหเป็นอีกหนึ่งทีมเข้าไปยนต์โฉมครับโตโยต้าแคมรี่ราคารุ่น 1.3 ล้านนะฮะ
ว่า ครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะพร้อมนะ
อยู่ดี มีโอกาสป่ะ
เอาครับโอ้ยมันจริงๆตั้งแต่ทีมแรกแล้วนะนี่ทีมสองนี่ เฮ้ยอะไรหนึ่งเป็นของคุณนี่เอง เอาละครับ เหลืออยู่2ตัวละครกัปตันซูบาสะกับหน้ากากเสือ จากนี้ไป ถ้าเขาถือกุญแจได้นี่แสดงว่าต้องของเขาแล้วล่ะครับ
มั่นใจป่ะเนาะ
จะพูดอะไรกันนะต่อยไหม
ก็ อยากจะถามเขาอีก2 ข้อถ้าเกิดรู้ก็โทร
เอาละอันหนึ่งแล้วนะครับกัปตันซูบาสะครับ
มาเลยแล้วกัน
อันเนี้ย
ไม่น่าจะใช่
ในรถก็บอกว่าเอาแต่ลังเลสุดท้ายคนหนึ่ง
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่รู้ก็อยู่ที่เดิมเลยอ่ะ
หมดไม่รู้อยู่ที่เดิมดีกว่าในรถ อันนี้เขาไม่เชื่อคุณนะ นี่เป็นการไม่เชื่อครั้งแรก จากความคิดของหนึ่งกัปตันซูบาสะนะต่อยไม่ได้พลาดนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ กุญแจโตโยต้าแคมรี่คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชม ใครจะไปเชื่อคุณเฉยๆผมขาสั่นไปหมดแล้ว โตโยต้าแคมรี่มาเนี่ยเข้ามาในสตูดิโอเนี่ยยังไม่ทันไรเลยอยากไปมากเลยเขาเห็นคนไทยไม่ได้อยากจะไปบริการมากเลยโอ้โห อะไรเชื่อเขาเชื่ออะไรไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อแล้วถูกด้วยแบมือมามือไหนที่คุณเฮงๆอ่ะ แบออกมา
ได้ยังครับ
เป็นของเขานะฮะถือไว้อย่าแป๊บเดียวนะครับถือให้ตลอดแล้วขับเข้าไปได้นะฮะกุญแจมันต้องไปจิ้มอะไรเลยมันเป็นระบบ รีโมทบลูทูธระบบนึกคิดมันทำงานเองหมดเลยอะเอาครับเป็นของคุณเอาละครับ ใครจะไม่เชื่อใครจะไม่เชื่อว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับโตโยต้าแคมรี่ในขณะนี้เอาให้ได้ครับ หน้ากากเสือถ้าย้อนลงไปนะฮะลังเลสุดๆกดไม่กดกดไม่กดกดไม่กดแปลว่าแตกไม่แตกแตกไม่แตกแตกไม่แตกได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ตลอดเวลาเลย หน้ากากเสือนะฮะอยากกดอยากเลือกได้อยากเลือกอยากเลือกไม่อยากเลือกได้ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้แหละครับนี่แหละครับบุญวาสนานะครับราชรถจะมาเกย หนึ่งหรือไม่โตโยต้าแคมรี่ครับแตกไม่แตก
แตก
แตกไม่แตก มาแป๊บเดียวครับราชรถมาเกย ในรถแตก แตกหนึ่ง หนึ่งพูดออกมา พูดออกมาคุณคิดอะไรอยู่ในใจกันนี้
ให้ผมเถอะ
ในใจคุณคิดอะไรอยู่คุณต้องคิดอะไรอยู่แน่ๆคุณนึกถึงใครอยู่ตอนนี้คุณนึกถึงใครอยู่ไปรับน้าต่อย
ไปรับน้ำต่อย ไปรับน้ำต่อย
พูดกันน้าต่อยเลยน้าต่อย
น้าต่อยรู้ว่าเนี่ยว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะ
น้าต่อยรู้อยู่แล้วหน้ากากเสือ นะครับต้องไม่ได้พลาดนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ โตโยต้าแคมรี่ ผิด เขาจะกดจะกดจะกดจะไม่กดจะกดจะไม่กดจะกดจะไม่กด ย้อนกลับไปช่วงตรงนั้นในคนหนึ่ง
เพราะมันน่าจะเป็นการ์ตูนรุ่นแรกๆแล้วก็น้าต่อยก็น่าจะดังช่วงนั้นด้วยแล้วก็น่าจะมีส่วนร่วมกับ หน้ากากเสือ
โอ้โห เสียดายเนาะในนิ้วที่เขาจะกดไม่กดเนี่ยมันแตกไม่แตกไม่แตกมันเป็นอยู่ที่จังหวะของแต่ละคนที่มาเล่นเลย
แล้วมันเกิดไม่ทัน
ทีมเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเหมือนกัน แล้วก็มาทีมนี้ คุณโตโยต้าแคมรี่ตั้งแต่คุณมาเนี่ยคุณสร้างความตื่นเต้นนี่แต่หัวใจวายนี่อู้ยุ่งเลยน็อตเป็นไง
เราหายใจไม่ทันแล้วค่ะ
โอ้โหมันสุดๆโอ้โหภาคนะครับ ภาคนะครับเอาขอบคุณหนึ่งครับขอบคุณครับดูนี่ ท่านผู้ชมมันเป็นอย่างนี้มันจริงๆ ซ้ายไว้ครับชิดซ้ายไว้ครับ ขอบคุณน็อตครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ครับ โอ้โหท่านผู้ชม มันแบบผมไหมครับอยู่บนเวทีที่มันสุดๆเลยนะฮะผมมีหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเพราะฉะนั้นคนที่มาเล่นเกมเนี่ยตั้งแต่ทีมแรกก็จะแตกอยู่แล้วทีมนี้ก็จะแตกอยู่แล้วเอาละครับโตโยต้าแคมรี่ใหม่นะฮะรออยู่ต่อไปครับสงสัยจะไม่นานนะอย่างนี้ไม่นานเอาคันต่อไปครับพร้อมมาเลย เอาละครับเอาแค่ดับเครื่องครับดับเครื่องลงมาครับ
ครอบครัวนี้คุณปุ้ยและคุณเอสองสามีภรรยา พาคุณพ่อมากันครบทีมเลยค่ะ คุณปุ้ยหัวหน้าทีมบอกว่าจะเจอคำถามแบบไหนก็ไม่กลัว เพราะคุณพ่อชุมีดีกรีเป็นผู้เข้าแข่งขันตอบคำถามในรายการโทรทัศน์มาแล้วหลายรายการ ส่งกำลังใจให้ครอบครัวนี้กันด้วยนะคะ
ใครจะเล่น
ไม่เล่นค่ะ
ปุ้ยนะโอ้ยหลุดไปแล้วคุณปุ้ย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 อ่ะไม่เป็นไรอ้าวรวมพลังครับรวมพลังโอ้โหต่อยอดต่อยอด แฮมรี่แตกโอ้โห ออกมาเป็น CM แฮมรี่แตกโอ้โหแตกเป็นแตกทุเลยอะ โอ้โหอ่ะคุณปุ้ย
ค่ะ
เลือกครับ True Move S3G Plus ครับ1 2 3ครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งออกมาเป็นคุณอยากได้ใครเอ่ยเป็น แมทธิวเอาละมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับแมทธิว
สวัสดีครับสวัสดีครับปุ้ย
ลุ้นไหมลุ้นไหม
โหลุ้นมากครับ
มันนะ
โหเมื่อกี้มันนิดเดียว
มันเดี๋ยวคุณปุ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อนเพราะมันไปเล่นแล้วมันไม่ไหวมันเหนื่อยมันเหนื่อย
ครับ
ลุ้นตลอดเลยอ่ะ
ต้องเข้าห้องน้ำเลยครับเมื่อกี้ต้องรีบเข้าเลย
โอ้โหมันสุดๆเลยนะคุณแมทธิวตอนนี้งานอะไรบ้างเนี่ย
เป็นละครครับช่วงนี้กำลัง on air ฉันรักเธอนะแล้วก็รักออกอากาศ
โอ้โห ดูนะดูนะ
เอาเหรอครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ดีๆวันนี้ตัวเป็นมาช่วยกันแล้วนะ
จะรอกว่าในทีวีอีก
เนี่ยนี่ไลฟ์ออกอากาศสดอยู่นี่ นะพร้อมนะ
แน่นอนครับ
ส่งพลังเต็มที่
มาเอาท่านี้แล้วของเขาดิ
ไม้แตกเอ้า
แคมรี่
เฮ้ย ท่าเดียวกันเลยมาเชิญนั่งเชิญนั่งมา ผมมีคู่จับคู่ไว้ให้ตุ้ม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 8คู่เป็นเรื่องราวของประเทศชาติกับดอกไม้ประจำชาติ คู่ไหนถูกต้อง ง่ายๆเลยคู่ไหนถูกต้อง นะดอกไม้ประจำชาติไหนถูกต้อง พร้อมนะฮะคู่ที่หนึ่งครับไทยเราก็ราชพฤกษ์ถูกไหม สองครับ อินโดนีเซียก็ชบาเอามาจับคู่กันไว้คู่ไหนถูกเลือกคู่ไหนไม่ถูกอย่าไปแตะต้องเลยลาวก็ลำดวนครับ ต่อไปครับพม่านี่ประดู่ อันที่ห้าครับเวียดนามโบตัน และหกครับกัมพูชาบัวครับ ต่อไปครับมาเลเซียชวนชมและสุดท้ายครับบรูไน ดาวเรืองครับ ดอกไม้ประจำชาติไหนถูกต้องเลือกเลยโอ้พยักหน้ากันใหญ่เลย
ดีครับ
หากันตึมเลย
เหมาะกับผมมากครับข้อนี้
แตกอีกแล้วจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชม ถ้าถูกนะฮะโตโยต้าแคมรี่มาแผลบเดียวแตกเลยนะฮะ มาอย่างเร็วแตกอย่างเร็วคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ
ดีใจค่ะดีใจที่เขาได้รถคันใหม่
ไทยราชพฤกษ์เนี่ย
ดังๆครับดังๆ
ใช่
มันแน่นอนครับใช่
ไทยราชพฤกษ์ปุ้ยว่าใช่ส่วนอินโดนีเซียกับชบาเนี่ย
ดังๆครับดังๆ
ปุ้ยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่พี่แมทธิวว่า
อืม
อินโดไม่ใช่
อินโดไม่ใช่ใช่ไหม
โห ก็ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะ
ไม่ชัวร์นะคะ
แต่
แต่ก็มีส่วนเพราะอินโดเขามีชายหาดเขามีทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็
ค่อนข้างจะเน้นพ่วกนี้เยอะคือจะเต้นจะอะไรอย่างนี้นะ
ใช แล้วก็ ใช่ส่วนลาวกับดอกลำดวนอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยนะ ลาวกับดอกลำดวน
ใช่ ไม่คุ้นนะ
ค่ะค่ะแต่พม่าประดู่ อันนี้ก็ อาจจะมีส่วนเพราะพม่าเขามี พื้นที่เขาเขียวเยอะอาจจะมีดอกอันนี้อาจจะเป็นดอกประจำชาติซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจเวียดนามกับโบตัน ก็มีสิทธิ์น่าจะใช่เลย แล้วก็บรูไนค่ะ
บรูไน
ลองประเมินก่อนไหมลองประเมินก่อนนะ
บรูไนเป็นไปได้
ใช่ลองประเมินก่อน
นี่เป็นการลองเล่นนะท่านผู้ชมในการดูรายการราชรถมาเกยเนี่ยก็จะมี
เป็นไปได้ใช่
mark เหลือง mark แดงไว้ให้ถ้ายังไม่มีแถบทองขึ้นมานี่แปลว่ายังไม่เอาจริงนะครับดอกไม้ประจำชาติไหนที่ถูกต้องคู่ไหนถูกต้องหนึ่งเลือกอะไรครับ
หนึ่งเลือกไทยราชพฤกษ์ค่ะ
ไทยก็คือราชพฤกษ์ถูกต้องมีไหมครับ
ค่ะ
ต่อไปครับเชิญเลยครับ
ค่ะอินโดนีเซียชบาค่ะ
อินโดนีเซียชบา2แล้วครับมีไหมครับ
พม่าประดู่ค่ะ
พม่าประดู่3นะครับที่ถูกนะครับมีไหมครับ
เวียดนามโบตันค่ะ
เวียดนามโบตันนี่4แล้วครับมีไหมครับ
แล้วก็บรูไนดาวเรืองค่ะ
5ครับ5ใน 8ประมาณประเมินอยู่ในขณะนี้นะฮะเดี๋ยวว่ากันในรถอีกทีหนึ่ง30
ใช่ค่ะ ค่ะ
วินาทีคุณปุ้ยถามได้ตลอดนะฮะและเดี๋ยวค่อยมาตรองจริงๆช่วยกันดังๆนะฮะไปเลยครับจับเวลา
ค่ะ ค่ะอะไรที่ชัวร์บ้างคะ
อันนี้ถูกต้องนะครับก็มีไทยลาวกัมพูชา
ไทยราชพฤกษ์
ลาวมาด้วย
ไทยลาว
ไทยลาวกัมพูชา
มีกัมพูชา
กัมพูชา
ส่วนมาเลกับพม่านี่ไม่ใช่แน่นอน
ขึ้นมา
ไทยลาวกัมพูชา
มาเลกับอินโดไม่ใช่แน่นอนที่เหลือไม่แน่ใจครับ
โอ้พม่าก็ไม่เอาครับ
อะไรไม่ใช่นะมาเลกับพม่า
มาเลกับอินโดไม่ใช่แน่นอนครับ
มาเลอินโดไม่ใช่แน่นอน
ใช่ที่ใช่ก็มีไทยลาวกัมพูชาครับ
ไทยลาว
ที่เหลือไม่แน่ใจพม่าเวียดนามบรูไนนี่ไม่แน่ใจครับ
ถามได้นะคุณปุ้ยถามได้นะ
ก็คือสรุปมีไทยลาวกัมพูชาที่แน่ใจนะคะ
ใช่ครับ
ที่ไม่ใช่แน่ๆคือมาเลกับอินโด
มาเล
มาเลอินโดไม่ใช่แน่นอน
หมดเวลา ก็โอเคได้ข้อมูลจากเขาเต็มที่แล้วนะฮะว่ามีลาวกับกัมพูชามาแต่ก็มาเลกับ
ไทย
เพราะว่านี้
อินโดใช่ไหมที่
ลาว
แน่นอน
ไม่เอา
ค่ะ
นะฮะ
ที่เขาว่าชัวร์ก็คือไทยลาว
ที่ ไทยค่ะ
กัมพูชา
กัมพูชาที่ในรถบอกมา
นะครับ ก็คือแล้วเขาไม่ใช่แน่ๆมาเลกับอินโดที่เขาบอกมานะ
ค่ะ
ที่เขาบอกมานะเราจะเชื่อเขาไหม
ถ้าเกิดเขาถูกนะ <laughs> ก็
เชื่อเราไหม
ถ้าตามนั้นแล้วก็เหลือแค่เวียดนามกับบรูไน
ที่เราต้องตัดสินใจ
ที่เราจะตัดสินใช่
ค่ะ
ว่ายังไงดี
โอเค
ผมช่วยคุณได้ไม่มากหรอกครับบอกตรงๆผมใจสู้เต็มที่ผม
แต่เต็มจ้าเต็มร้อย ใจคือเต็มที่ให้ผมทำอะไรบอกมา
เต็มที่ผมก็ซื้อกุหลาบให้แฟนครับ <laughs> ผมไม่มีมากกว่านั้น
คุณปุ้ยพร้อมนะ
ค่ะพร้อมค่ะ
นะตอบจริงแล้วนะท่านผู้ชมมาลุ้นแล้วก็เดานะฮะว่าดอกไม้ประจำชาติไหนนะคู่ไหนถูกต้องว่าจะมีกี่แถบทองหนึ่งกดแล้วพูดดังๆครับ
ไทยราชพฤกษ์ค่ะ
ไทยราชพฤกษ์ครับหนึ่งแล้วครับจริงไหมครับ
ถูกแล้วก็อันที่สอง ลาวลำดวนค่ะ
สองแล้วครับมีไหมครับ
แล้วก็ กัมพูชาบัวค่ะ
สามแล้วครับมีไหมครับไปดูในรถหันได้ในรถตะโกน
เวียดนามโบตัน
เวียดนามเวียดนามเวียดนาม
ได้นะ
เวียดนาม
โอ้มีเวียดนามมาอีกแล้วครับเป็นสี่แล้วครับ
โบตันค่ะ ที่เหลือไม่ชัวร์นะคะ บรูไนอะคะ
ไม่ไม่ชัวร์
ไม่ อินโดชบาไม่นะคะ บาหลีไม่มีนะคะไม่มี คุณพ่อไม่มีโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคนะคะยืนยันเป็น
ตอนนี้มีสี่ครึ่งหนึ่ง
ค่ะมีไทยลาวเวียดนามกัมพูชายืนยันนะคะ
โอเคโอเค
ชัวร์นะคะ
นี้นะครับ
โอ้เอา
โอเค
ชัวร์
ครึ่งหนึ่งครับเอามีการบอกว่ายืนยันนะยืนยันก็กดแล้วครับตรวจทันก็ได้
รวมพลังไหมคะ
ได้เลยครับ
รวมพลังเอาขอแรงใจหน่อยโอเคยืนยันคำตอบครับ ครึ่งหนึ่งครับมีครึ่งหนึ่ง เอานะครับเลือกว่ามีถูกอยู่4คู่ ดูคำเฉลยครับโตโยต้าแคมรี่พร้อมจะไปตลอดเวลาจะเกิดอะไรขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับครอบครัวนี้ซึ่งรวมพลังเป็น2ครอบครัว
ค่ะ
นะครับเอ้ามาดู ไทยราชพฤกษ์ ไทยราชพฤกษ์แถบทองแรกนี้ชัวร์อะไรดูคุณพ่อสองพ่อนี่โอ้โห มั่นใจสุดๆไทยคือราชพฤกษ์แน่นอนนะคุณพ่อ
แน่นอนแน่นอน
นะครับในรถแน่นอน แน่นอนไม่มีอะไรมั่นใจและท่าสวยขนาดนี้เลยสุดยอด โอ้โหนะครับคำตอบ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 นะครับ ถูกต้องครับ ไทยราชพฤกษ์สีเหลืองสีแห่งพระพุทธศาสนาสีแห่งความรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นราชพฤกษ์ก็จะเป็น ต้นดอกไม้ประจำชาตินะครับของไทยเราอ่ะได้มาแล้วหนึ่ง พอยัง
ยังค่ะ
เอายัง
ได้ล้อไปข้างแล้ว
แล้วเอาโตโยต้าแคมรี่กลับไปให้ได้งามจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมวิสัยทัศน์ใหม่แห่งยนตรกรรมแห่งความภาคภูมิเอ้าต่อไป อินโดนีเซียชบา เลือกไปก่อนเนาะ เลือกไปก่อนนะในรถบอก no no
ใช่
แล้วเชื่อแสดงว่ามีผิดมีถูกเกิดขึ้นนะ แต่สุดท้ายก็เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอินโดนีเซียชบาตอนนี้ไม่มีแถบทองแปลว่าไม่ใช่แล้วนะ ไม่เอานะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอานะ
ไม่ใช่
แน่นอนนะ
แน่นอนครับ
เขาเลือกไปแล้วนะคุณพ่อ ไปเปลี่ยนใจเขานะ แล้วเชื่อด้วยนะปุ้ยคำตอบนะครับในรถถูกต้องถูกต้องไม่ใช่แล้วเป็นดอกอะไรอ่ะคำตอบนะครับแต่ไม่ใช่ชบา
ไม่ใช่
ไม่ใช่คำตอบนะครับถ้าไม่ใช่นี่ไปถูกเลยนะเนี่ยคำตอบนะครับเป็นทีมนะในรถ
ไม่ใช่
คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โหใช้ได้เลยอะ รวมพลังได้ดีมากอินโดนีเซียไม่ใช่ชบานะฮะเลือกไปนะโอ้โหผู้ที่อยากจะเลือกด้วยนะถามย้ำหลายทีเหมือนกันว่าเฮ้ยชัวร์ไหมนะ ไม่ใช่นะครับแต่เป็นกล้วยไม้ราตรีหรือ มูนออคิด ไม่ใช่ฮะไม่ใช่บาได้แล้วฮะ2แล้วนะฮะแตกแล้วจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชม ถ้าถูกนะฮะโตโยต้าแคมรี่มาแป๊บเดียวแตกเลยนะฮะ โตโยต้าแคมรี่นะครับมาอย่างเร็วแตกอย่างเร็วคำตอบนะครับถูกต้องนะครับคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โหแจ็คพอตแตกแล้วครับแจ็คพอตแตกแล้วครับแจ็คพอตแตกแล้วครับ
ดีใจค่ะดีใจที่เขาได้รถคันใหม่